โยสวัสดีคนอยู่กับผม Base นะครับ วันนี้กลับกันมาอีกครั้งสำหรับเกม Roblox นะฮะ ก็ นะวันนี้อยู่กันในแบบ อะไรสักอย่างนะที่ผมอ่านไม่ออกนะเดี๋ยวก็ ใครอ่านก็บอกได้แล้วกันนะครับนะครับ ซึ่งเป็นแบบแนว horror นั่นเองแบบผีนะ ซึ่งมันมี episode 1ซึ่งผมเจอในเล่นหา map เล่นอยู่ก็เจอนะ ซึ่งก็น่าสนุกดีก็เลยมาเล่นกันนะครับ ไปเราโซโล่กันเลยดีกว่า นี่ เดินไปคนเดียวนะครับ โอเค เราไปดูกันเลย โอเคเรามาแล้วก็มีคำเตือนเกมนี้มี jump scare แล้วก็บ้าบ้าบ้า แล้วก็บอยใส่หูฟังนะครับ แต่ผมไม่มี โอเคเนี่ยครับชื่อ map นะ แต่ผมอ่านไม่ออก ใครอ่านออกก็บอกผมด้วยแล้วกันนะครับ โอเคโอเคโอเคไหนไหนไหนเอ้ย อ้าว อะไรสักความฝัน ฝันเหมือนกัน งั้นเหรอผมอ่านถูกไหมนะ I don't know ทำไม but I think that's going to อะไรเปลี่ยนไปสักอย่างในที่สุด ก็ถึงเวลาตื่นสักที เรียบร้อย เขาบอกให้ โอเค ปิดนาฬิกา ไป นี่ คือผมจะบอกว่าผมก็เล่นมา สักพัก พอเล่นมานะครับ ผมก็พอจะรู้แล้วให้ทำอะไรบ้างนะครับ โอเค โอเค แล้วก็กลับไปนอน นอนเลย อ้าว แล้วก็ตื่นมา นี่มันเวลาเท่าไหร่แล้ว ไหนเอ่ย จอมืด โอ้ โอเค ไป อ้าว แล้วทางยาวอย่างนี้ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย นี่ฉันกำลังฝันอยู่งั้นเหรอ ฉัน เชื่อไม่เชื่อหรอก เอ้ย ที่นี่ไหนกัน มันค่อนข้างที่จะแบบ ใหญ่มากๆมัน โอเคนะครับ เดินไปเลย ถ้าทุกคนไม่ได้ยินเสียงก็ไม่แปลกใจนะครับ ผมปิดไว้นะ <laughs> โอ เคนะ เนี่ยก็ฟังเสียงผมแล้วกันนะ ถ้า jump scare มาก็คงไม่น่ากลัวหรอกไม่มีเสียง <laughs> ทางนี้เลยปีนเลย ทำไมทางมันยาวจังเลยเอ้ยนั่นอะไรอ่ะแล้วทำไมมีโถส้วมอยู่ตรงนั้น อาจารย์เอ๋ ทางเดียวกันนี่หว่าโอเคนะครับสงสัยจะว้าไปด่านต่อไปแน่นอนไปเลย โอเค แล้วเรียบร้อยทุกคนตอนนี้ทุกคนเห็นไหม มีปุ่มวิ่ง นะฮะ อันนี้ เฮ้ยเดี๋ยวอะไร อะไร วัด เหมือนต้องหาทางนะปิดไอ้ตรงนี้ใช่ไหม เอ้ย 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 ตัวอะไรเมื่อกี้ อ้าว เอาเราเข้าเลย นี่เป็น puzzle นะหมุนเลย ไม่มีอะไรมากผมหมุนว้าวไม่มี นี่โอเค เหมือนเราจะต้อง เดี๋ยวอะไร <laughs> เฮ้ย เอ้าเราไปดีกว่า โอเค โอเคเรียบร้อยครับ เปิดละ เดี๋ยว ไปด่านต่อไปกันดีกว่า ปึ๊บโว้ ที่ไหนอีกเนี่ยเรามองไม่เห็นเอ้า วิ่งเลยปากูนะครับทุกคนเป็นผมโดดก่อนออบบี้ ชืบ อะชืบ อะชืบ โอ้ ท้องฟ้าสวยดีเลย อะชืบ อะชืบ เดี๋ยวเฮ้ยมี checkpoint อยู่โอเค โอเคแล้วมี checkpoint อยู่มี checkpoint อยู่ ชืบ วิ่งเกือบตก ทางไหนเอ้ยทางไหนโอ้นี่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 แย่ กระตกไอ้วิ่งหาเนี่ย แล้วก็เจอลิฟต์เขาให้ กดเลย โอเคครับเรา ไปด่านต่อไป อ๋อนึกว่าลิฟต์ไม่เปิด มันบอกให้รอ โอ้ อ้าวแล้วเปิดแล้วไง เดี๋ยวนะ มันต้องทำอะไรนะอันนี้ รอรีบปิดก่อนใช่ไหม Get now on open again. I never like looking here. แล้วไงต่อพี่ อ๋อ J12 โอเค โอเค J12 ตรงนี้ ปิ้น เป็น D7 แล้วก็จำอันแรกเป็นดาว D7 ไป แล้วก็ไป D7 นะ ดาว D7 D7 1 2 3 4 5 6 7 ดาวสี่เหลี่ยม G11 โอเค เอ้ย เดี๋ยวไม่ใช่ดิ นี่ อันแรกเป็นดาว โอเค ลิฟต์เปิดแล้ว โอเคครับ เราไปที่ลิฟต์กันดีกว่า ฮึบ ปึ้ม ก็ว่าอย่าจะไม่ลิฟต์ไม่ปิด นึกว่าจะโดน jump scare ซะแล้ว เดี๋ยวที่ไหนนะ อ้าว รถไฟดับ ทุกคน แล้วตอนนี้ไฟดับไปแล้ว เราจะทำไงกันดี ที่นี่ที่ไหน อ๋อ ตามลูกศรไป มันคง ทำไมมันไม่วิ่งอย่างนี้วะ เฮ้ย โอ้ อะไร โอ้ ตับเบอร์ ฟินทอย หาของเล่น4ชิ้น โอเคนะครับ เราจะวิ่งตามไอ้นี่นะครับ ไปวิ่งตามมันไปเลย ทำไมมันเดินติดอย่างนั้นนะ อะไรเนี่ย แหมอันนี้วิ่งมาไม่ได้ดิ ตัวแดงมันไปไหนอะ ตัวแดงอยู่นู่น โอเค เราต้องหาของเล่น4ชิ้นนะครับแน่ หุยเกือบ เดี๋ยวนะ แล้วอีก2ตัวอยู่ไหน โอ้ย เคเกือบ โอเค ตัวที่สี่ตัวสุดท้ายนะ นี่ไง โอ้โห เจอสักที อยู่นี่ โอ้โห หาตั้งนาน โอ้โห หาตั้งนาน อยู่นี่ โอเคครับทุกคน ผมเจอแล้วชิ้นสุดท้าย นานจัด สักที โอ้โห แล้วก็นึกว่าเกมบั๊กอะไร อยู่นี่นี่เอง โอ้โห ผมก็หาตั้งนาน อย่างเนียนเลยนะ สีเขียวได้ประเด็น แล้วไปอยู่ตรงกำแพง ผมก็เดินเนี่ย เดินนู่นเดินนี่เดินนั่นตรงไหน หาไม่เจออยู่นี่ยังดี ตามองไม่เห็นทันโอ้ มา โอเค โอเคนะครับ เราอยู่ตรงนี้ ปั๊บปั๊บปั๊บ เฮ้ย อาจจะมึนหัวนะตรงนี้นะท่านผู้ชม